สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการหาหรมโดยการหาตัวหารร่วมนะคะ ของจำนวนที่กำหนดให้ 3จำนวนบ้างนะคะ ซึ่ง 2จำนวนเราทำไปแล้ว ทีนี้เราลองมาทำแบบ 3จำนวนบ้างนะคะ ดูจากตัวอย่างก่อนนะคะ จงหาหรมของจำนวนต่อไปนี้โดยการหาตัวหารร่วม ซึ่งตัวอย่างในวันนี้จำนวนที่กำหนดให้ก็จะมี 15 24 และ 32 นะคะทีนี้เวลาในการหานะคะ เราจะหาว่าจำนวนที่หาร 15 ลงตัวมีอะไรบ้าง จำนวนที่หา 24 ลงตัวมีอะไรบ้าง และจำนวนที่หา 32 จำนวนที่หาร 32 ลงตัวมีอะไรบ้างนะคะมาดูที่จำนวนแรกนะคะจำนวนที่หาร 15 ลงตัวมีอะไรบ้าง เริ่มแรกเลยก็คือเริ่มที่เลข 1 นะคะ1จากนั้นก็จะเป็น เลข 3 นะคะ แล้วก็เลข 5 แล้วก็เลข 15 จำนวนพวกนี้ได้มาจากไหน1คูณ15 ได้เป็น 15 3คูณ5 ได้เป็น 15 นะคะ อันที่ 2จำนวนที่หาร 24 ลงตัวมีอะไรบ้างบางคนอาจจะไล่เรียงไม่ได้ เราก็จับมาเป็นคู่เลยก็ได้นะคะ ก็จะได้เป็น 1 คู่กับ 24 1คูณ24 ลงตัว ต่อไปมาดูแม่ 2 2 อะไรได้ 24 มีไหม ก็มีนะคะ 2 คูณกับ 12 ได้ 24 เอามาเป็นคู่แบบนี้เลยก็ได้นะคะ ต่อไปมาไล่ที่แม่ 3 3 อะไรได้ 24 ก็คือ 3 8 24 จากนั้นมาไล่ที่แม่ 4 ต่อ 4 อะไรได้ 24 นะคะ ก็คือ 4 กับ 6 มาไล่ที่แม่ 5 นะคะ 5 อะไรได้ 24 ไม่มีนะคะ ต่อไปก็เป็นแม่ 6 6 4 24 ก็หมดแล้วนะคะ เพราะ 4 คู่กับ 6 แล้วก็หมดแค่นี้นะคะ ต่อไป 32 นะคะ มีอะไรคูณกันได้ 32 บ้าง ก็เริ่มที่แม่ 1 นะคะ 1 คู่กับ 32 แบบนี้ก็ได้นะคะ ต่อไป แม่ 2 2 อะไรได้ 32 ก็คือ 2 คู่กับ 16 ใครไม่รู้ว่า 16 ได้มาอย่างไงก็เอา 32 ตั้งแล้วหารด้วย 2 นะคะ เราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น 16 ต่อไปแม่ 3 นะคะ 3 อะไรได้ 32 ไม่มีนะคะ ต่อไปแม่ 4 4 อะไรได้ 32 ก็ 4 คู่กับ 8 นะคะ ต่อไปแม่ 5 5 อะไรได้ 32 ก็ไม่มีนะคะ แม่ 6 6 อะไรได้ 32 ก็ไม่มีนะคะ แม่ 7 7 อะไรได้ 32 ก็ไม่มีนะคะ ต่อไปแม่ 8 นะคะ 8 4 เพราะฉะนั้นก็หมดแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เรามาวงกลมนะคะจำนวนนะคะที่เหมือนกันทั้ง3แถวตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นจำนวนแรกก็คือเลข1เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็มา วงไว้นะคะ ต่อไปมาดูเลข3ตรงนี้มีเลข3แถวที่2ก็มีเลข3แถวที่3ไม่มีก็ใช้ไม่ได้นะคะ ต่อไปเลข5แถวที่1มีเลข5แถวที่2ไม่มีแถวที่3ก็ไม่มีนะคะ ต่อไป นะคะเลข15นะคะแถวที่1มีเลข15แถวที่2ไม่มีแถวที่3ไม่มี เพราะฉะนั้นก็ใช้ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นหรมนะคะของจำนวนทั้ง3จำนวนนี้ก็คือเลข1ให้เราติ๊กถูกไว้นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือจำนวนที่มากที่สุดที่หารทั้ง3จำนวนนี้ลงตัว เราก็มาตอบนะคะหรม ของ15 24และ32คือ1นะคะ นี่คือเลขที่มากที่สุดที่หารทั้ง3จำนวนนี้ลงตัวนะคะ
자꾸 내 머리가 너로.